โอเคครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับอยู่กับผม Jin HoNo นะครับผมวันนี้มาหน้าตารีวิวกันแล้วนะทุกคนวันนี้มาเจอกับน้องนกแก้วธาตุลมที่ทุกคนได้มาก็รู้สึกว่าจะนอนค้างกันเยอะผมบอกเลยว่าตัวนี้เป็นตัว damage ศาสตร์ใน arena ที่ก็เวอร์วังมากๆนะผมแบบ damage แบบแรงโคตรๆถ้าใช้เป็นนะทุกคนเดี๋ยวเรามาดูเทคนิคการใช้แล้วก็มาดูว่าใช้ rune อะไรกันบ้างนะครับผมโอเคเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะทุกคนไปลุยกันเลยดีกว่านะครับผมโอเคครับผมมาดูหน้า stat ของน้องกันก่อนเลยนะผมน้องเป็นสาย เอช พี นะทุกคนจริงๆเป็นตัว damage ที่รุนแรงแต่ว่าเป็นสาย เอช พี แอบงงๆไหมทุกคนผมก็งงเหมือนกัน นะครับผม เอช พี ของน้องอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ ค่อนข้างจะอยู่สูงนะทุกคนเพราะว่ามันเป็นในสาย เอช พี อยู่แล้วก็มี เอช พี ที่สูงพอสมควรนะทุกคนส่วนต่อมา Attack อยู่ที่ แปดร้อยสิบสอง นะครับผมก็สูงนะเป็นสาย เอช พี ที่มี Attack สูงนะครับผมตัวนี้ดูแปลกๆเนาะ status คือแบบมันน่าจะไปให้อยู่ในสาย Attack มากกว่าที่จะมาอยู่สาย เอช พี เนาะแล้วก็ส่วน Defense อยู่ที่ ห้าร้อยสิบหก นะครับผมค่อนข้างจะอยู่กลางๆไม่ถือว่าสูงมากจนเกินไปนะทุกคนส่วน speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยสาม นะครับผมอยู่สูงพอสมควร หนึ่งร้อยสาม นี่ก็คือสูงแล้วนะถ้า หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยเก้า อะไรอย่างเงี้ยก็โคตรสูงอ่ะหนึ่งร้อยสาม ก็ถือว่าโอเคแล้วนะทุกคนอืมต่อมาก็เป็นเรื่องของ rune นะผมเรื่องของ rune ที่เขานิยมใช้กันก็น่าจะเป็น cri dam cri rate หรือไม่ก็อ่าเป็น damage กับ cri rate ก็ได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่คนมี rune ที่จะใส่น้องเลยนะครับผมตัวนี้สำคัญมากๆก็เรื่องของ cri rate ให้ได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็นตัวศาสตร์ที่แบบว่าทำให้จบได้ใน turn เดียวหรือว่า turn ที่น้องเขาออกได้อะประมาณนั้นนะครับผมอืมส่วนช่องสองนะเป็น damage ไปเลยนะครับผมช่องสี่ก็จะเป็น cri dam ช่องสุดท้ายก็จะเป็น damage ไปเลยนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้อัด damage ให้ได้เยอะที่สุดนะทุกคนส่วนต่อมานะทุกคนก็จะเป็นเรื่องของ status บวกหลังนะทุกคน อ่า เอช พี จริงๆแทบจะไม่ต้องสนใจสักเท่าไหร่ถ้าเน้นเป็นตัวศาสตร์ให้จบเนาะก็กะว่าจะเอา damage ล้วนๆเลยนะครับผมจริงๆ เอช พี อยู่ที่สักประมาณ ห้าพัน ถึง เจ็ดพัน แปดพัน นี้ก็โอเคแล้วนะครับผมส่วน Attack อยู่ที่สักประมาณอ่า หนึ่งพันแปดร้อย จริงๆอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันแปดร้อย อ่ะโอเคแล้วนะครับผมอืมก็อัด damage ให้ได้แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับผมอืมส่วนต่อมาก็ Defense ก็แล้วแต่เราเลยสักประมาณสองร้อยบวกบวกก็โอเคละส่วน speed นะทุกคนเน้น speed นิดนึงนะครับผมเพราะว่าตัวนี้ถ้าศาสตร์แล้วตามหลังเพื่อนเขาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยตามพวกอ่าโพล่าตามสลัดอะไรอย่างเงี้ยถ้า buff ขึ้นมาแล้ว เราตามฝั่งตรงข้ามไม่ทันอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เข้า turn แล้วก็โดนขัดไปนะครับผมตัวนี้ก็ใช้ระวังระวังกันนิดนึงนะครับทุกคนแต่จริงๆอ่ะ speed ผมอยากจะให้ได้สักประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ประมาณเนี้ยจริงๆอยากดันได้ประมาณ เก้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสิบซะด้วยซ้ำแต่ damage มันลดลงไงมันก็เลยแบบ ไม่อยากจะดันไปสูงขนาดนั้นสักเท่าไหร่คิดว่าตามทันแล้วก็เลยเออใช้ไปนะครับผม ส่วนต่อมาที่สำคัญเลยคือ cri rate ต้องให้ได้ร้อยเต็มนะทุกคนเพราะว่าถ้าไม่ติด cri rate ร้อยอ่ะ damage ของเขาก็จะเบาลงแล้วก็ จบใน turn นั้นไม่ได้นะครับผมส่วนต่อมาเรื่องของ Artifact เลยนะทุกคนเดี๋ยวผมจะบอกเรื่องของ Artifact สำหรับ อ่า monster ที่ผมรีวิวด้วยแล้วกันนะเผื่อคนเขาจะเอาไปใช้กันนะครับผมที่นิยมใช้กันเลยนะทุกคนก็จะเป็น skill สาม cri dam นะเพราะว่ามีเรื่องของ cri rate ทำให้ร้อยก็เลยต้องใช้ cri dam นะทุกคน ส่วนต่อมาก็ damage เพิ่มเติมจาก Attack ก็ได้ damage เพิ่มเติมจาก Defense ก็ได้จาก Speed ก็ได้เอามารวมๆกันให้หมดก็ได้นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ซะส่วนใหญ่นะทุกคนส่วนมากอาจจะเน้น skill สามให้ cri dam แรงๆซะมากกว่านะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้เลยสำหรับ Artifact นะครับผมโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูใน Mechanic Skill ของน้องกันนะครับผมว่าใช้งานยังไงกันบ้างสำหรับสาม skill ของน้องนะครับปะไปดูกันโอเคครับผมเข้าสู่หน้ารีวิว skill monster นะทุกคน skill แรกของน้องนะผมทำการโจมตีศัตรูมีโอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้ศัตรูติดหลับเป็นเวลาสอง turn นะผมสร้างความเสียหายตาม เอช พี สูงสุดของตนเองด้วยนะครับผมตัวนี้แทบจะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่แต่ว่าถ้ามี artifact ในเรื่องของอ่าเพิ่มเติม damage อันนี้โอเคนะครับอืม ส่วนต่อมานะผม skill สองนะทุกคนทำการโจมตีทั้งหมดสองครั้งแต่ละครั้งมีโอกาส เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะถอนเอฟเฟกต์ของศัตรูออกนะผมแล้วก็ยังมีอีก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำให้เป้าหมายไม่ได้รับ buff ฟ้าอีกด้วยนะครับผมนั่นก็คือ buff block buff ฟ้านะครับนะครับผมเป็นเวลาสอง turn นะผมการโจมตีนี้จะไม่มีวันติดฉลับด้วยนะครับทุกคน ก็คือโจมตีธาตุไหนก็ได้ไม่มีวันติดฉลับแต่ว่าก็จะมีเรื่องของ damage ลดลงนะครับผมอันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงแต่ว่าพวก ติดชลงติดฉลับอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ค่อยมีนะครับผมถ้าเจอเงือกเจออะไรอย่างเงี้ยก็สามารถทำ damage ได้เต็มๆเหมือนกันนะครับผม โอเคครับผมมาดู skill สามของน้องนกแก้วกันบ้างนะทุกคน skill นี้เป็น skill โจมตีหมู่นะทุกคนแล้วก็มี mechanic ที่ทุกคนอาจจะดูงงๆไปเวลาใช้ก็ต้องใช้กันดีๆด้วยนะครับผม skill นี้เป็น skill ที่โจมตีศัตรูเป้าเดี่ยวก่อนแล้วค่อยกระจาย damage ไปนะผมเป็นการโจมตีโดยที่ความแรงโจมตีศัตรูเป้าหมายที่เราโจมตีไปอ่ะ แรงขนาดไหนนะทุกคนก็จะกระจาย damage ครึ่งหนึ่งนะครับผมแต่ว่าถ้าศัตรูตัวที่เป็นเป้าหมายเราโจมตีไปแล้วตายขึ้นมา ก็จะทำ damage เพิ่มขึ้นอีกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ใช่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะทุกคนประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เป้าหมายที่เราโจมตีไปถ้าเกิดตายมันจะไม่มีการฟื้นคืนชีพใดๆนะครับผมก็คือการตายแล้วตายเลยประมาณนั้นนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยจริงๆ damage มันรุนแรงมากนะทุกคนแต่ว่ามันมีเรื่องของที่ แพ้ธาตุอยู่เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็ควรใช้ดีๆแต่บางที่อ่ะ ที่ผมเคยใช้มา เวลาโดน ห้าหมื่น อย่างเงี้ย โดนธาตุไฟทีก็อาจจะโดนสักประมาณ สามหมื่น เกือบ สี่หมื่น อะไรประมาณนี้บางทีก็โดน สี่หมื่น ไปเลยก็มีนะครับผมอันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า damage มันอาจจะดูเหวี่ยงเวียงนิดนึงนะครับผมแต่ว่าเป็นตัวศาสตร์ที่โอเคมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราลองไปทดลองใช้ใน arena กันดีกว่านะทุกคนว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมปะไปดูกัน โอเคครับผมเดี๋ยวผมจะใช้ประมาณทีมแบบนี้เลยแล้วกันเป็นทีมศาสตร์ arena ปกติเลยนะผมมี อ่า Fairy King น้ำเป็น lead speed นะผมเอาให้ได้ไวที่สุดเท่าที่จะไวได้แล้วก็เรื่องของสลัดน้ำกับโคล่าปกติเลยนะผมปะลุย เดี๋ยวผมจะทดลอง damage ให้ทุกคนได้รับชมกันนะทุกคนอืม ก็มาถึงเปิดปุ๊บ เปิดเกาะนะครับผม จริงๆอ่ะถ้าอยากจะใช้แบบนกแก้วแบบ damage จัดจัดจ๋าๆเลยอ่ะก็ควรไปโจมตีตัวที่บางที่สุดนะครับผมอย่างเช่น Fairy อย่างเงี้ยเอาให้ตายมันจะได้ลุกขึ้นมาไม่ได้นะครับผมก็ทำ damage ได้รุนแรงมากเปิดเกาะมี buff ดาบอะไรอย่างเงี้ย ก็มาดูกันว่า damage ของตัวอื่นๆจะแรงขนาดไหนนะครับผมปะดูกัน ปึ้ง ปึ้งเห็นไหม สามหมื่นเก้าเกือบเกือบสี่หมื่นประมาณนี้นะครับผมจริงๆสามหมื่นเก้าเกือบเกือบสี่หมื่นก็แรงพอสมควรแล้วอะ เท่าที่แบบว่าเออตัวธาตุไฟบางตัวที่สามารถตายได้ก็มีนะครับผม อืมเดี๋ยวเราไปดูในส่วนที่เราฆ่าไม่ตายบ้างดีกว่านะครับว่าอ่าถ้าฆ่าไม่ตายแล้ว damage ที่กระจายออกมันจะเบาลงหรือเปล่านะครับผมโอเคครับผมมาทดสอบทีมประมาณนี้กันนะทุกคนก็ดัน อ่า เอช พี ของเขาให้สูงๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะโจมตี arc นะครับผมทำให้มันแบบไม่ตายเดี๋ยวเราไปดู damage กันว่า damage ของเขาจะกระจายตัวออกได้เบาขนาดไหนนะครับผมไปไปดูกันอันนี้คือทดสอบให้เลยนะทุกคนเผื่อทุกคนเอาไปใช้ผิดเผื่อใช้ผิดอะไรอย่างนี้นะครับผม ก็จัดหนักจัดเต็มนะทุกคน ปึ้งประมาณนี้ สามหมื่นแปดพัน เห็นไหมกระจายออกไปก็แค่ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ประมาณนี้นะครับผม อืมอันนี้ก็ต้องควรระวังนิดนึงสำหรับตัวที่อยากจะเอาไปเล่นจริงๆนะทุกคนก็ โจมตีตัวไหนก็ได้ที่มันรู้สึกแบบว่า มันบางอ่ะอืมมันบางแล้วมันสามารถทำ damage ได้รุนแรงมากๆนะครับผมถ้าตายได้ก็คือโอเคมากๆนะครับผม อืม ก็เดี๋ยวทดสอบอีกทีนึงแล้วกันนะทุกคนคราวนี้จะเอาไปโจมตีแพนด้านะทุกคนว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับผม ไป เมื่อกี้ตัวละหมื่นหมื่นกว่าๆใช่ไหมทุกคน มาดูแพนด้ากันบ้างว่าแพนด้าจะ ถ้าโดนโจมตีแล้วตายอ่ะ damage จะขนาดไหนนะครับผม ไป ลุย ปึ้ง สี่หมื่นหก ปึ้ง สามหมื่น สามหมื่นห้า ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็ฮิวไม่ได้ด้วยนะครับผม อืม ก็โอเคนะ ก็เป็นตัวแทงเอ้ย เป็นตัว damage ที่ แรงนะครับผม แล้วก็ไม่ติดฉลับด้วย ปึ้งปึ้ง เห็นไหม แรงนะ ไม่ใช่ว่าไม่แรงนะทุกคน โคตรแรง จากใจเลย อันนี้ก็ damage ตามเลือด damage รวมเราอย่างเงี้ย โอ้โห แล้วถ้ามี artifact ที่แบบว่าบวกเรื่องของ damage เพิ่มเติมเลือดนะ ผมบอกเลยแม่งโคตรแรง แค่ skill แรกก็แรงแล้วอ่ะ อืม ทุกคนได้มาก็อย่าเพิ่งเศร้าไปนะครับผม มี อ่าตัวพร้อม มี combo พร้อม ผมว่าตัวนี้เป็นตัว damage ที่สาดได้โอเคเลยนะ เก็บพวกของนานงนานะอะไรอย่างเงี้ยได้นะครับผม สาดลงไป ตึ้งเห็นไหม สี่หมื่นสอง อย่างเงี้ย โคตรแรงนะ ธาตุไฟก็เจ็บ ธาตุน้ำก็เจ็บ ธาตุลมก็ยังเจ็บนะครับผม โอเคครับผม เป็นไงกันบ้างครับสำหรับน้องนกแก้วธาตุลม ใครได้มาก็ยังนอนอยู่ในคลังก็เอาออกมาใช้บ้างก็ดีนะครับผม mechanic ของน้องถ้าใช้ถูกจริงๆ หรือใช้ skill ใส่ตัวที่มันบางหรืออะไรเงี้ย มันก็เป็นตัว damage ที่สามารถสาดได้สบายๆเหมือนกันนะครับทุกคน แต่ว่าก็ต้องระวังในเรื่องของบางทีเจอตัวลด damage หรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องระวังนะผม แล้วก็เป็นตัวที่ถึกเกินไปเราไปสาดมัน มันก็ อาจจะไม่ตายก็ได้นะครับผม แต่ข้างบนก็ อาจจะมีบางตัวที่แบบ อ่า fairy น้ำเป็นสายแท้งแบบจ๋าๆเลยเพื่อไม่ให้น้องนกแก้ว ธาตุลมอ่ะไปสาดได้อะไรแบบนี้ก็มีนะครับผม เพราะฉะนั้นใช้ควรระวังระวังนิดนึงนะครับ โอเคครับผมเป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิว monster ของผม ถ้าผมพูดผิดผิดกดถูกก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยละกันนะผม ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้ก็ราตรีสวัสดิ์ผีรอบเตียงครับทุกคน บ๊ายบายครับผม
またいつもの作り話。